เปิดตำนาน กาโลคสติภูตานิ กาลเวลาย่อมกลืนกินสรรพสัตว์พร้อมกับตัวของมันเอง เรื่องนี้จากอมรลนา สารานุกรมแห่งความตาย ได้เล่าว่า ฉันนอนอยู่บนเตียงในบ้านหลังใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามา พวกเรายังจัดเก็บของยังไม่เรียบร้อย ทำให้พ่อกับแม่มานอนในห้องเดียวกัน พวกท่านปูผ้าแล้วนอนอยู่บนพื้นข้างเตียง ฉันจำได้ดีว่ามันเป็นคืนที่มืดสนิท จนทำให้แสงไฟจากไฟหน้าบ้านลอดผ่านเข้ามาจากช่องว่างใต้ประตู และตอนนั้นฉันกำลังใกล้เคลิ้มหลับ แต่แล้วก็ต้องสะดุ้งสุดตื่น เมื่อเห็นประตูห้องค่อยๆเปิดออก พร้อมกับมีหญิงชราคนหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าประตู เธอมองมาที่ฉันก่อนที่จะเดินจากไปเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉันคิดว่าตัวเองกำลังฝันร้าย เลยรีบมุดเข้าไปหลบอยู่ในผ้าห่ม โดยหวังว่าการทำแบบนั้นจะช่วยให้ตื่นขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้ฉันไม่มีวันลืม คือเสียงกระซิบของแม่ที่พูดกับฉันว่า ลูกเพิ่งเห็นใครบางคนยืนอยู่ที่หน้าประตูเหมือนกันหรือเปล่า บ้านของเรามีสมาชิกเพียงสามคน แล้วหญิงชราคนนั้นเป็นใครกัน